ในป่าลึกอันกว้างใหญ่มีเสือโคร่งหนุ่มชื่อพยัคฆ์ซึ่งเป็นเสือที่เก่งกาจและไร้เทียมทานในทุกการล่าไม่มีสัตว์ใดกล้าเข้ามาท้าทายพยัคฆ์เพราะเขาคือราชาแห่งป่าพยัคฆ์เป็นเสือที่มีลายสวยงามลายของเขามีความสวยและเฉียบคมราวกับเป็นศิลปะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้เขามีความแข็งแกร่งและความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ เมื่อฤดูฝนมาถึงพยัคฆ์และแม่เสือของเขาได้ต้อนรับการมาถึงของลูกเสือสองตัวที่เกิดมาอย่างแข็งแรงหนึ่งในนั้นคือขานลูกเสือผู้ชายที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและความทะเยอทะยานขานชอบวิ่งเล่นไปทั่วทั้งป่าและมักจะอยากรู้อยากเห็นเสมอส่วนจันทราลูกเสือผู้หญิงเป็นเด็กที่นิ่งและรอบคอบไม่ค่อยชอบวิ่งเล่นเหมือนพี่ชายของเธอแต่เธอกลับชอบนั่งนิ่งๆและมองสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างระมัดระวัง เมื่อเวลาผ่านไปพยัคฆ์รู้สึกภูมิใจในลูกๆของเขาแต่เขาก็ยังคงต้องสอนให้ลูกๆรู้จักการล่าอย่างจริงจังและมีสติไม่ใช่แค่การใช้แรงและความเร็วเท่านั้นแต่ยังต้องใช้สมองในการคิดและวางแผนด้วยวันหนึ่งพยัคฆ์เรียกลูกทั้งสองมาใกล้ๆและพูดกับพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ลูกเสือทุกตัวเกิดมาเพื่อเป็นนักล่าถ้าหากไม่ล่าเราจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในป่านี้และถ้าเราไม่ฝึกฝนเราจะไม่สามารถทำให้ตัวเองแข็งแกร่งได้ ขานรู้สึกตื่นเต้นมากกับคำสอนนี้เขามองไปที่พ่อผู้ยิ่งใหญ่ของเขาและคิดว่าหากเขาจะเติบโตเป็นเสือที่แข็งแกร่งอย่างพ่อเขาต้องเริ่มฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ แต่จันทรากลับคิดไปในทางที่ต่างออกไปเธอมองพ่อแล้วถามด้วยเสียงที่นุ่มนวล ทำไมการล่าต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเหรอคะพ่อ ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ในป่านี้แล้วเราจะยังคงอยู่ได้ไหม พยัคฆ์ยิ้มและนั่งลงข้างลูกสาวอย่างอ่อนโยน การล่าไม่ใช่แค่การฆ่าเพื่อฆ่าการล่าคือการเรียนรู้การปกป้องครอบครัวและการรักษาความสมดุลในป่าถ้าหากไม่มีนักล่าที่เก่งกาจป่าจะเต็มไปด้วยสัตว์มากมายจนเกิดการแย่งชิงอาหารและนั่นจะทำให้ทุกชีวิตไม่สามารถอยู่รอดได้ พยัคฆ์มองไปที่ขานที่กำลังวิ่งเล่นและจันทราที่นั่งฟังเขาด้วยความตั้งใจแล้วพูดต่อไปว่า ลูกเสือที่ดีต้องมีความรู้และประสบการณ์ในการล่าแต่การล่าไม่ใช่แค่การใช้แรงเพียงอย่างเดียว มันคือการใช้ปัญญาและความอดทนด้วย ขานที่เริ่มมีความคิดในการล่ามากขึ้นจึงตัดสินใจว่าเขาจะต้องเริ่มฝึกฝนทันทีเขาออกไปวิ่งไปรอบๆป่าลองฝึกการไล่ตามสัตว์เล็กๆเช่นกระต่ายหรือหมูป่าเขาลองใช้ความเร็วและสัญชาตญาณของตัวเองในการจับเหยื่อแต่หลายครั้งเขาก็ไม่สามารถจับมันได้อย่างที่คิด ในขณะที่ขานกำลังฝึกฝนจันทรากลับเลือกที่จะใช้เวลานั่งสงบสังเกตการรอบๆและเรียนรู้วิธีที่สัตว์ต่างๆทำตัวในป่าเธอจดจำวิธีที่พวกมันหลบซ่อนตัวจากนักล่าและเธอก็ได้เรียนรู้วิธีใช้สิ่งแวดล้อมช่วยในการล่า ทั้งสองเด็กเสือได้เรียนรู้สิ่งที่แตกต่างกันไปตามวิธีการของตัวเองขานตื่นเต้นกับการล่าและความท้าทายใหม่ๆส่วนจันทราก็เริ่มเข้าใจว่าการล่าคือการใช้ปัญญามากกว่าการใช้แรงอย่างเดียว พยัคฆ์มองดูทั้งสองแล้วรู้สึกยินดีในใจเขารู้ว่าทั้งขานและจันทราจะต้องเติบโตเป็นเสือที่ไม่เหมือนใครแต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและปัญญา พวกเขาจะทำให้ป่านี้ปลอดภัยและสมดุลได้อย่างแน่นอน พยัคฆ์คิดในใจ เขามั่นใจว่าลูกๆของเขาจะสืบทอดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเสือคือการเป็นนักล่าที่รู้จักใช้ทั้งสัญชาตญาณและปัญญาเพื่อความอยู่รอดและการปกป้องครอบครัว เมื่อฤดูหนาวมาถึงป่าก็เต็มไปด้วยหมอกหนาและอากาศเย็นยะเยือกขานเติบโตเป็นเสือหนุ่มที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวันเขามีความกระตือรือร้นและชื่นชอบการล่าอย่างมาก การวิ่งไล่ล่าสัตว์และการฝึกฝนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาแต่ขานก็เริ่มรู้สึกว่าเขามีความสามารถมากพอที่จะแสดงให้พ่อเห็นว่าเขาเป็นนักล่าที่เก่งกาจ วันหนึ่งขานยืนมองไปยังป่าลึกและคิดว่าถ้าฉันจะเป็นเสือที่ดีที่สุด ฉันต้องออกไปล่าเองโดยไม่พึ่งพาพ่อและแม่เขาเริ่มรู้สึกว่าพ่อกับแม่เริ่มทำอะไรไม่ได้มากเท่าที่เคยเป็นความแข็งแกร่งและความเร็วของเขาเติบโตขึ้นตามวันเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่เข้าใจคือการล่าคือสิ่งที่ต้องใช้ทั้งปัญญาและความอดทนมากกว่าแค่ความแรง ขานตัดสินใจแล้วว่าพรุ่งนี้เขาจะออกล่าเพียงลำพังโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากพ่อหรือแม่เขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ใช่ลูกเสือที่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ในเช้าวันนั้นขานเดินไปยังพื้นที่ที่เขาเคยเห็นฝูงกวางออกหากินขานไม่พูดอะไรกับใครเขารู้ดีว่าแม่กับพ่อจะไม่เห็นด้วยแต่เขามั่นใจในตัวเองเขาพร้อมที่จะล่าและทำให้สำเร็จ เมื่อขานไปถึงพื้นที่นั้นเขาเห็นฝูงกวางอยู่ไกลๆเขารู้สึกตื่นเต้นและเริ่มตั้งใจในการล่าขานค่อยๆย่องไปข้างหน้าโดยใช้ความเร็วและความเงียบงันเขาวางแผนว่าจะพุ่งเข้าหากวางตัวที่อ่อนแอที่สุดแล้วใช้เขี้ยวของเขาจับเหยื่อให้ได้ ขานตัดสินใจเลือกกวางตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะเดินช้ากว่าตัวอื่นเขาเริ่มพุ่งเข้าหากวางอย่างรวดเร็วหัวใจของเขาหัวเราะในใจว่าวันนี้ฉันจะได้เป็นนักล่าที่เก่งที่สุด แต่ทันใดนั้นเองกวางตัวนั้นหันมามองด้วยความตกใจก่อนที่จะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วขานตกใจและพยายามวิ่งตามแต่มันก็เร็วเกินไปสำหรับเขาขานพลาดเหยื่อไปอย่างง่ายดาย ขานหยุดหอบหายใจเห็นฝูงกวางทั้งมัดวิ่งหนีไปเขารู้สึกโมโหตัวเองเขาไม่ยอมแพ้และกลับไปตั้งใจใหม่เขาใช้วิธีเดิมคือย่องไปข้างหน้าและเลือกกวางตัวอื่นแต่ครั้งนี้ก็ยังไม่สำเร็จอีกครั้ง ขานรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องเขาเริ่มรู้สึกเจ็บปวดที่ขาของเขาเมื่อวิ่งไล่ล่าฝูงกวางมากเกินไปเขารู้สึกหมดแรงและเริ่มสูญเสียความมั่นใจในที่สุดขานก็พลาดไปจนไม่สามารถจับเหยื่อได้เลย เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินขานก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดแรงเขาก็คิดถึงคำพูดของพ่อที่เคยสอนว่าการล่าไม่ใช่แค่การใช้ความเร็วและแรง สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสติปัญญาและความอดทนในการรอคอยเวลาที่เหมาะสม ขานรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ฟังคำเตือนของพ่อและแม่เขาพยายามจะกลับบ้านแต่ในระหว่างทางเขาก็เกิดอุบัติเหตุขาลื่นล้มไปชนกับต้นไม้ใหญ่ที่ซึ่งทำให้เขาบาดเจ็บที่ขาการเดินกลับบ้านก็ยากลำบากเขาต้องพักฟื้นอยู่ในป่าคืนนั้น ในขณะที่ขานนอนบาดเจ็บอยู่ในป่ามืดจันทราออกตามหาพี่ชายเพราะเธอรู้สึกได้ถึงความผิดปกติเมื่อจันทราเจอขานที่บาดเจ็บเธอก็รีบเข้ามาช่วยดูแลขานรู้สึกอายที่ไม่สามารถทำตามที่เขาคาดหวังได้แต่จันทรากลับพูดว่า พี่ชายไม่ต้องอายหรอกค่ะทุกคนมีวันที่ล้มเหลวแต่เราสามารถเรียนรู้จากมันและทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้า ขานน้ำตาคลอเบ้าเขารู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถทำให้พ่อแม่ภูมิใจแต่จันทราก็ทำให้เขารู้ว่าการล่าไม่ใช่แค่การพิสูจน์ตัวเองให้ดีที่สุดแต่คือการเข้าใจถึงการทำงานเป็นทีมการพึ่งพาและดูแลกันและกัน หลังจากที่ขานกลับบ้านได้เขาได้คิดทบทวนและเรียนรู้ว่าการที่จะเป็นนักล่าที่ดีไม่ใช่แค่การออกไปล่าเพียงลำพังแต่ต้องเรียนรู้ที่จะฟังคำแนะนำของผู้ที่มีประสบการณ์และเรียนรู้จากความผิดพลาด เขานอนคิดถึงคำพูดของพ่อ การล่าไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้แรง มันคือการเรียนรู้และการทำให้ทุกสิ่งในป่ามีชีวิตรอดด้วยกัน ในที่สุดขานก็ได้เรียนรู้ว่าการเป็นเสือที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดแต่ยังต้องเป็นเสือที่รู้จักปรับตัวและใช้ปัญญาในการเอาตัวรอด หลังจากที่ขานได้เรียนรู้บทเรียนจากความล้มเหลวในการล่าในครั้งก่อนเขาตัดสินใจที่จะฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นแม้จะรู้สึกอายที่ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ตามที่คาดหวังแต่ความผิดพลาดนั้นกลับทำให้เขาเริ่มมีความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญกว่าความเร็วและความแข็งแกร่ง ในวันหนึ่งขานตัดสินใจออกไปฝึกการล่าใหม่แต่คราวนี้เขาเลือกที่จะไม่ออกไปตามล่าเพียงลำพังเขามองไปที่พ่อและแม่ที่กำลังนั่งอยู่บนหน้าผาหินเหนือแม่น้ำพยัคฆ์และแม่เสือเฝ้ามองลูกๆอย่างใจเย็นขานรู้สึกว่าเขาควรเรียนรู้จากคำสอนของพ่อแม่อีกครั้งก่อนที่จะไปล่าผ่านความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขานเดินเข้าไปหาพ่อของเขาและพูดอย่างหนักแน่น พ่อครับ ผมอยากจะเรียนรู้จากท่านอีกครั้งว่าการล่าอย่างแท้จริงต้องทำอย่างไร พยัคฆ์ยิ้มและมองขานด้วยสายตาที่อบอุ่นเขารู้สึกภูมิใจในลูกชายที่สามารถเปิดใจยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน การล่าไม่ใช่แค่การออกไปทำให้เสร็จ แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของเหยื่อ การรู้ว่าจะจับมันอย่างไร โดยไม่ทำให้มันหลบหนีไปได้ พยัคฆ์เริ่มสอนขานถึงเทคนิคที่เขาใช้ในการล่าเขาสอนให้ขานเรียนรู้การแฝงตัวในพุ่มไม้เพื่อให้สามารถเข้าใกล้เหยื่อได้โดยไม่ถูกพบเห็นเขายังสอนขานให้เรียนรู้การคำนวณระยะทางในการพุ่งเข้าหาเหยื่อเมื่อไหร่ที่เขาควรวิ่งและเมื่อไหร่ที่เขาควรรอ จันทราที่เฝ้ามองอยู่ไม่ไกลก็รู้สึกว่าเธอเองก็ยังมีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้เช่นกันเธอค่อยๆเข้าไปใกล้ๆและถามพ่อว่า พ่อคะเมื่อเราเห็นเหยื่อเราควรไล่ล่าเลยหรือรอจังหวะที่เหมาะสมคะ พยัคฆ์มองจันทราและพูดว่า บางครั้งการรอจังหวะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการล่าการไล่ล่าทันทีอาจทำให้เราเสียเหยื่อไปได้ เพราะเราอาจทำให้มันรู้สึกถึงการมาของเรา มันจะหนีทันที ขานเริ่มเข้าใจมากขึ้นและเขาก็ตัดสินใจที่จะฝึกฝนทักษะใหม่ๆที่เขาได้รับจากพ่อและแม่ในขณะที่เขาฝึกซ้อมอย่างตั้งใจจันทราก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติของป่าและสัตว์ทุกตัวที่อาศัยอยู่ในนั้น วันหนึ่งขานและจันทราได้เดินทางไปยังป่าลึกเพื่อฝึกซ้อมการล่าพร้อมกันทั้งสองพยายามใช้ทักษะที่พ่อแม่สอนมา แต่ในขณะที่ขานกำลังย่องไปใกล้ฝูงกวางจันทราก็เห็นอะไรบางอย่างจากระยะไกล จันทราหยุดและมองไปข้างหน้าสายตาของเธอจับจ้องไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่มีรอยข่วนลึกรอยข่วนเหล่านั้นบ่งบอกว่าเป็นรอยของสัตว์ที่เคยผ่านมาที่นี่และมันมีขนาดใหญ่มาก จันทรารู้สึกสงสัยและตัดสินใจที่จะตามรอยนั้นไปขานที่กำลังสนุกกับการฝึกการล่าไม่ทันสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของจันทราเขาตามใจตัวเองไปด้วยความตั้งใจในการจับเหยื่อแต่เมื่อเขาหันกลับมามองจันทราก็หายไป ขานรู้สึกแปลกใจเขาไม่เคยเห็นจันทราหายไปในขณะที่พวกเขาฝึกกันอยู่เขารีบตามไปและพบว่าเธอกำลังยืนอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ที่มีรอยข่วนเมื่อขานเข้าไปใกล้เขาก็รู้ว่าเป็นรอยของเสือโคร่งตัวใหญ่ที่เป็นนักล่าระดับสูงในป่าแห่งนี้ จันทราพูดเสียงเบาๆนี่คือลายเสือที่มีอำนาจมาก เสือรุ่นใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นง่ายๆ ขานยืนมองด้วยความตกใจการพับรอยของเสือรุ่นใหญ่นี้ทำให้เขารู้สึกถึงความอันตรายของการล่าในป่าลึกนี่ไม่ใช่การล่าธรรมดาแต่นี่คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าตัวเขามาก ขานตั้งใจที่จะกลับบ้านแต่จันทรากลับยืนยันว่าเราควรทำความเข้าใจสิ่งที่เราเห็นและเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่ในป่าแม้ว่ามันจะยากและน่ากลัวแต่หากเราไม่กล้าทำความรู้จักกับสิ่งเหล่านี้เราจะไม่สามารถเป็นนักล่าที่สมบูรณ์ได้ ทั้งสองกลับไปที่บ้านอย่างระมัดระวังและในคืนนั้นพยัคฆ์และแม่เสือก็รู้ว่าลูกๆของเขาเริ่มเติบโตและเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญในโลกแห่งการล่า พยัคฆ์ยิ้มและพูดกับลูกๆ การล่าคือการเรียนรู้จากธรรมชาติเราไม่สามารถท้าทายมันได้หากเราไม่เข้าใจมันจริงๆขานและจันทรารับรู้ถึงบทเรียนสำคัญในวันนี้พวกเขาทั้งคู่เริ่มรู้ว่าการเป็นนักล่าที่แท้จริงต้องมีทั้งความรู้และความเข้าใจในสิ่งที่อยู่รอบตัวไม่ใช่แค่พึ่งพาความเร็วหรือความแรงแต่ต้องใช้ทั้งปัญญาและความอดทน วันหนึ่งในฤดูร้อนขานและจันทราได้รับข่าวสารจากพ่อแม่ว่าในป่าลึกนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติฝูงสัตว์หลายตัวได้หนีไปจากพื้นที่บางแห่งและมีเสียงร้องของสัตว์ที่น่าสงสัยพยัคฆ์และแม่เสือไม่สามารถละเลยเรื่องนี้ได้และรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ลูกๆจะได้เผชิญหน้ากับการทดสอบที่แท้จริง พยัคฆ์เรียกลูกๆมานั่งคุยที่แคมป์ ตอนนี้เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้ดำเนินไปอย่างไม่รู้เรื่องได้ พวกเราต้องออกไปตรวจสอบและดูว่าเกิดอะไรขึ้นในป่าลึก พยัคฆ์มองไปที่ขานและจันทราแล้วพูดต่อ การทดสอบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การออกไปล่า แต่เป็นการใช้ปัญญาความอดทนและความร่วมมือพวกเราต้องทำงานเป็นทีม หากสามารถทำสิ่งนี้ได้จะถือว่าเป็นการพิสูจน์ว่าเจ้าทั้งสองพร้อมแล้วที่จะเป็นเสือที่แท้จริง ขานรู้สึกตื่นเต้นเขาเคยคิดว่าจะเป็นเสือที่เก่งที่สุดและพิสูจน์ตัวเองแต่เขาก็รู้ว่าในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การล่าธรรมดาเขาและจันทราจะต้องร่วมมือกันเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเจอ จันทรามองไปที่ขานด้วยความเชื่อมั่น พี่ขานเราจะทำได้เรามีทุกสิ่งที่จำเป็นแล้ว ขานพยักหน้าและเริ่มตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการทดสอบนี้ ในวันรุ่งขึ้นทุกคนเริ่มต้นออกเดินทางไปยังป่าลึกพวกเขาต้องเดินผ่านป่าไม้อันหนาทึบและทะลุผ่านลำธารที่เย็นเฉียบเสียงของน้ำไหลและเสียงนกที่ร้องขับขานทำให้บรรยากาศในป่าเต็มไปด้วยความสงบ แต่ระหว่างการเดินทางพวกเขากลับเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศบางสิ่งในป่าลึกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพวกเขาเห็นรอยเท้าของสัตว์ที่ไม่คุ้นเคยเกิดความสงสัยว่ามีสิ่งใดกำลังแฝงตัวอยู่ในป่า พยัคฆ์หยุดและบอกกับลูกๆว่า นี่คือเวลาที่เจ้าต้องใช้ความคิดนี่ไม่ใช่การล่าปกติมันคือการต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน พยัคฆ์และแม่เสือเริ่มหาทิศทางที่น่าจะพาพวกเขาไปถึงจุดที่เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขานและจันทราจึงต้องระวังทุกก้าวที่เดินเพราะบางครั้งอันตรายอาจอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขานได้เรียนรู้ว่าการเดินในป่าลึกไม่ใช่แค่การมองหาเหยื่อแต่ยังต้องมองหาสัญญาณที่บ่งบอกถึงความอันตรายอาจมีสัตว์ที่แข็งแกร่งกว่าและอาจเป็นอันตรายต่อพวกเขา ขณะที่เดินผ่านป่าไปขานและจันทราก็เห็นรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่เสือของพวกเขามันเป็นรอยเท้าของเสือจากที่ไหนสักแห่งที่เคยมาในป่าลึกนี้พวกเขาหยุดและพยัคฆ์เริ่มพูดเสียงเบาๆรอยเท้านี้ใหญ่กว่าของเรา มันเป็นเสือที่แข็งแกร่งมาก เจ้าทั้งสองต้องระมัดระวัง เมื่อเดินไปไกลขึ้นพวกเขาก็พบร่องรอยของการต่อสู้ร่างของสัตว์บางตัวถูกกัดและรอยเลือดกระจายไปทั่วร่องรอยนั้นนำไปสู่หุบเขาลึกที่น่ากลัวพยัคฆ์และแม่เสือบอกให้ลูกๆพักอยู่ข้างหลังและเฝ้าระวังขานและจันทราพยายามทำตามคำแนะนำด้วยความสงบ ท่ามกลางความเงียบขานเริ่มได้ยินเสียงที่เหมือนจะเป็นเสียงหายใจหนักๆเสียงนี้มาจากหุบเขาลึกที่พวกเขากำลังจะเดินเข้าไป ขานรู้สึกถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่เขาตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งเขาอยากจะเป็นเสือที่สามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งได้ และเมื่อพวกเขามาถึงใจกลางหุบเขาขานและจันทราก็ได้พบกับเสือที่พวกเขากำลังตามหามันเสือโคร่งตัวใหญ่ยืนอยู่กลางหุบเขามันมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่แปลกประหลาด เสือโคร่งยืนอยู่ในท่าที่สง่างามมันไม่เหมือนเสือทั่วไปเพราะมันมีท่าทางที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจมันเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบ พยัคฆ์หยุดและพูดกับลูกๆจงเรียนรู้จากมัน เจ้าทั้งสองจะต้องรู้จักว่าเสือที่แท้จริงไม่ใช่แค่การมีอำนาจ แต่ต้องรู้จักการใช้ปัญญาในการจัดการกับสถานการณ์ ขานและจันทรายืนมองเสือโคร่งตัวนั้นพวกเขารู้ว่าการทดสอบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเอาชนะเสือตัวนั้นแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติและการทำงานร่วมกัน ในที่สุดเสือโคร่งตัวนั้นก็หันหลังให้และหายไปในป่าลึกมันไม่ยอมโจมตีหรือแสดงความเป็นศัตรูเพียงแค่ทิ้งไว้ให้ขานและจันทราได้เรียนรู้สิ่งที่พวกเขาต้องการ พยัคฆ์และแม่เสือมองลูกๆด้วยความภาคภูมิใจ พวกเจ้าทำได้แล้ว การล่าที่แท้จริงคือการเข้าใจการอยู่ร่วมกันในธรรมชาติไม่ใช่แค่การเอาชนะกันและกันแต่เป็นการเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ ขานและจันทรารับรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นเสือพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความแข็งแกร่งไม่ใช่แค่ร่างกายแต่มันคือการรู้จักใช้ปัญญาความอดทนและการทำงานเป็นทีม เมื่อขานและจันทราผ่านการทดสอบที่ยิ่งใหญ่และได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญจากการเผชิญหน้ากับเสือโคร่งตัวใหญ่พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองทั้งสองกลับมาที่บ้านด้วยความภาคภูมิใจและไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นที่รู้สึกถึงความสำเร็จแต่พยัคฆ์และแม่เสือเองก็เห็นการเติบโตในตัวลูกๆอย่างชัดเจน หลายวันหลังจากนั้นขานเริ่มฝึกฝนการล่าในป่าอีกครั้งเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าเขาสามารถใช้ทั้งปัญญาและการทำงานร่วมกับผู้อื่นในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆแม้กระทั่งเสือโคร่งที่ดูเหมือนจะเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขาม วันหนึ่งขานและจันทราตัดสินใจออกไปล่าด้วยกันพวกเขาเดินทางไปในป่าลึกเพื่อทดสอบทักษะใหม่ๆที่พวกเขาเรียนรู้จากการผจญภัยที่ผ่านมาในระหว่างการเดินทางพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่างทั้งฝนที่ตกหนักและเส้นทางที่ลื่นไหลแต่ด้วยความเข้าใจในธรรมชาติและการร่วมมือกันพวกเขาก็สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย เมื่อถึงที่ที่พวกเขาต้องการพวกเขาพบกับฝูงกวางที่กำลังหากินอยู่ในทุ่งหญ้าขานและจันทราไม่รีบร้อนในการล่าพวกเขารอจังหวะอย่างระมัดระวังตามที่พยัคฆ์เคยสอนการรอคอยทำให้พวกเขามองเห็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการไล่ล่าอย่างหุนหันพลันแล่นเมื่อกวางตัวหนึ่งเดินออกมาขานและจันทราตัดสินใจใช้ทักษะที่พวกเขาฝึกฝนมาการแฝงตัวและการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆทำให้พวกเขาใกล้ชิดเหยื่อได้โดยไม่ถูกพบ การล่าเริ่มต้นขึ้นในที่สุดขานและจันทราใช้การทำงานเป็นทีมพวกเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนขานเป็นผู้ที่แฝงตัวและคอยเตรียมตัวสำหรับการวิ่งโจมตีขณะที่จันทราคอยสังเกตทิศทางที่กวางจะหนีไปและเตรียมการอุดช่องทางหนีของมันพวกเขาทำงานกันอย่างมืออาชีพโดยไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่า ในที่สุดกวางตัวที่พวกเขาตั้งใจจะล่าก็หลุดจากฝูงและวิ่งหนีไปตามเส้นทางที่พวกเขาคาดการขานและจันทราวิ่งตามมันอย่างรวดเร็วแต่ยังคงใช้กลยุทธ์ที่พวกเขาเรียนรู้มาการวิ่งไม่ได้เป็นการไล่ตามเพียงอย่างเดียวแต่พวกเขารู้ว่าจะต้องจับจังหวะให้ดีเพื่อไม่ให้เหยื่อหนีไป หลังจากช่วงเวลาไม่นานพวกเขาก็สามารถจับเหยื่อได้สำเร็จการล่าครั้งนี้เป็นการล่าที่ทั้งสองรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดเพราะมันไม่ใช่แค่การใช้แรงแต่เป็นการใช้ปัญญาและการทำงานร่วมกันเป็นทีม เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านพยัคฆ์และแม่เสือก็รอคอยที่จะฟังเรื่องราวจากลูกๆขานและจันทราพูดถึงการล่าครั้งนี้อย่างตื่นเต้นพยัคฆ์ยิ้มและพูดว่า เจ้าทั้งสองทำได้ดีมาก การล่าในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการไล่ล่าแต่เป็นการเข้าใจธรรมชาติและการใช้ทักษะที่เรียนรู้มา พยัคฆ์ยังกล่าวต่อไปว่า การเป็นเสือที่แท้จริงไม่ใช่แค่การมีความแข็งแกร่งหรือความเร็ว การเป็นเสือที่แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจสิ่งรอบตัวและใช้มันในการดำเนินชีวิต ขานและจันทราเริ่มเข้าใจในสิ่งที่พ่อของพวกเขาพูดมากขึ้น พวกเขารู้แล้วว่าเสือที่แท้จริงไม่ใช่แค่ผู้ที่สามารถล่าเหยื่อได้แต่คือผู้ที่รู้จักใช้ทั้งปัญญาความอดทนและความเข้าใจในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตอื่นๆหลังจากการล่าครั้งนั้นขานและจันทราเริ่มรู้สึกถึงการเติบโตของตัวเอง พวกเขาไม่เพียงแต่เรียนรู้วิธีการล่าแต่ยังเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกับธรรมชาติการให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวการรักษาความสมดุลในธรรมชาติและการทำงานร่วมกันเป็นทีมวันหนึ่งขานและจันทราเดินออกจากป่าไปพร้อมกับบทเรียนที่ได้เรียนรู้มาพวกเขามองไปที่ภูเขาที่ตั้งอยู่ตรงหน้าและรู้สึกว่าพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆและเติบโตต่อไป พยัคฆ์และแม่เสือยืนมองดูลูกๆและรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในตัวลูกๆที่เติบโตขึ้นเป็นเสือที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกๆการทดสอบในชีวิตและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของขานและจันทราทั้งสองจะเดินทางไปด้วยความรู้ที่ได้รับจากการผจญภัยและจะเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายที่ยังรอคอยอยู่ข้างหน้า